ข้าคือผู้พิชิตถ้ำนาคา
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องแฟนคลับเอฟซี
มืดเนาะ มืดมืด มืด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 
นะคะ
มองนี่ละ
ช่องสาวในเมืองสว่างค่ะ กับช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ
เบิร์ดนี่เอิ้นว่า
พาพี่น้องมาพิชิตถ้ำนาคา ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะ
แถวเลี่ยงหนึ่ง
จุดนี้คือจุดไฮไลท์สุดยอดมีป้ายชัดเจน อ่า ถ้าผู้ใดมาถึงแล้วบ่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายรูป ก็จะ บ่เห็นป้าย เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะผ่าน การถ่ายรูปป้ายพิชิตถ้ำนาคานะคะ แล้วก็เข้าแถวรอ อ่า เพราะว่าไกด์เพิ่นก็จะไปจับคิว ถ้ำนาคานั้นเป็นถ้ำเปิด
เด้ นั่นน่ะ
บ่แม่นถ้ำมืดเด้อค่ะ
โอ้
ถ้ำแจ้ง
ลุยน้ำด้วยนะคะนั่น
เป็นถ้ำเปิด เพราะว่าพญา
มันมีน้ำด้วย
นาคาเนี่ยเพิ่นจะเป็นคดคดขนดขนดอยู่
เกือบเราจะเปียกก็คือจุดนี้แหละ
แล้วก็จะเป็นบันไดแคบๆทางลง เพื่อไปชมถ้ำนาคาค่ะ ความสวยงามของถ้ำนาคาก็คือเป็นถ้ำที่อยู่บน ยอดเขาภูลังกา แล้วก็ ถ้าเฮามาในช่วงหน้าฝนก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ อ่า ภูเขาหินทราย ที่มีฝน มีหมอกนะคะ แล้วก็มี อ่า พืชคล้ายๆพืชตะไคร่น้ำล่ะพี่น้อง เกาะสวยงามเขียวขจี ทุกคนที่ กำลังเดินลงไปชมความงามของถ้ำนาคา จะต้องเดินทางลงไป ด้วยความสงบ ไม่ส่งเสียงดังจนเกินไป
แล้วเราก็ชินเอง
เดี๋ยวก็แถวเรียงหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นช่องแคบ ทุกคนก็จะค่อยๆเดินแถวเรียงหนึ่งไป นี่ค่ะ สวยบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เป็นช่องแคบๆ แต่เดินได้นะคะ คุณจะอ้วนแค่ไหนก็เดินได้ <laughs> นี่คือบรรยากาศการ เดินลงไป เพื่อกราบไหว้ชม ถ้ำนาคา
ใช้ละกล้อง
เป็นถ้ำที่มีมนต์ขลังนะคะ
ใช้ได้บ่นี่
มีฝนโปรยปรายปานน้ำทิพย์ชโลม
ถ่ายได้อยู่เป็นวิดีโอ จะดูในวิดีโอ
ทุกคนก็จะเอามือรองเอาน้ำฝนน้ำทิพย์ชโลม เอามาล้างหน้า เอามาใส่แขนใส่ขาใส่หัวใส่คอ เพื่อให้เราได้พลังจากธรรมชาติค่ะ จะได้แข็งแรงคนน่ะสวยสวยค่ะพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งไปเห็นด้วยตา ยิ่งจะเห็นความงามความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ของถ้ำนาคานะคะ นี่ตรงนี้ลงมาถึง เอ่อ เดินถ้ำค่ะ ก็จะมีตรงที่เป็นช่องแสง อ่า แล้วก็มีหลืบ นี่คืออยู่ใน เอ่อ โถงถ้ำนะคะ โถงถ้ำนาคา พี่น้องก็สิมองเห็นว่าเป็นขนดของพญานาคานะคะ ใหญ่ๆค่ะ เป็นขนดขนดอยู่ มีทั้งหม่องมืดแล้วก็มีทั้งหม่องแจ้ง เป็น เป็นความมหัศจรรย์ของถ้ำนาคา ที่มีตำนานความเป็นมาลี้ลับยาวนานมาก ที่ภูลังกานะคะพี่น้อง นี่ลูกหลานญาติพี่น้อง ลูกหลานหลานน้อยๆก็ไปนำ พอมันอุ้ม โอ้ยค่ะ ตรงนี้คือจุดขอพร ให้สุขภาพแข็งแรง การลงไปถ้ำนาคานะคะ จะมีไฮไลท์อยู่ จุดที่หนึ่งก็คือจุดกระซิบขอพร จุดที่สองก็เป็นจุด อ่า ขอพรสุขภาพ แล้วก็จุดไหว้พระขอพรค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายจะเป็นจุดขอพรดวงตาพญานาค นี่เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ย คันแม่นผู้ใดได้ไปเที่ยวไปเบิ่งไปชม ก็จะได้เห็นความจริงค่ะด้วยตัวเอง สวยสวย เย็นสบาย ผ่านจุดที่มืด ตรงที่มืดก็คือขนดพญานาคาบังนะคะ ทุกคนก็จะไปอย่างสงบ มีสมาธิแน่วแน่ ตรงนี้จะเป็นจุดรับแสง รับแสงสว่างค่ะ เป็นถ้ำที่สวยงามแล้วก็บ่ร้อน บ่ร้อน บ่อบอ้าวนะคะพี่น้อง อ่า เกือบอยู่หน้าผาเลยเด้นี่ เกือบจะเป็นหน้าผาภูลังกา ลงทางหนึ่งเลี่ยงไปเทื่อละหนึ่งคน แต่ว่าทางขึ้นจะอยู่อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้คือจุดรับแสงนะคะ ทุกคนก็จะมารับน้ำมนต์ทิพย์ ว่ามันน้ำมนต์ทิพย์จากสวรรค์พุ่นละพี่น้อง จริงๆก็คือธรรมชาติ ฝนหยาดฝนทิพย์ ได้แสงพลังธรรมชาติ เฮาก็สิมีความแข็งแรง มีพลังใจที่แน่วแน่ สาวน้อยก็ขอพร ในจุดรับแสงอยากจะให้มีร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี นะสวยสวยพี่น้องส่องขึ้นไป จากจุดรับแสงนะคะ เฮาก็จะมาเข้าแถวเรียงหนึ่งตามลำดับที่ไกด์เตรียมไว้ จุดนี้จะเป็นจุดที่ใช้เวลาหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าจะต้องเข้าไปกระซิบขอพร เทื่อละคน เทื่อละคน ไกด์ผู้หนึ่งจะดูแลนักท่องเที่ยวประมาณ ห้าหก คนนะคะ แล้วก็เอ่อจะจัดลำดับ กลุ่มหนึ่งใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที วิธีการขอพรก็จะขอเพียงข้อเดียวนะคะ เป็นพรทิพย์หนึ่งข้อเท่านั้น สาวนั้นก็ขอคือกันนะคะ มีจุดขอพรทั้งหมด สาม จุด สำหรับถ้ำนาคาบนภูลังกาแห่งนี้ ตอนนี้เฮากะเข้าแถวรอคอยท่าจุดที่จะต้องไปเทื่อละคนนะคะ บางจุดกะบ่ได้เข้าแถวนะคะ บางจุดกะผ่านไป บางคณะที่ไปเอ่อท่องเที่ยว ถ้าเวลาหน่อยเขาเจ้าก็จะผ่านไปนะคะ ขอไปเป็นจุดๆไป ใช้เวลาเดินทางจากข้างล่างกว่าจะถึงถ้ำนาคา อ่า ถ้าผู้ใดเดินเร็วเดินทนมีพลังหลายก็ประมาณ สาม ชั่วโมง แต่ถ้าผู้ใดเมื่อยล้าเดินทางไปแล้วก็พักไปด้วย อืม กินข้าวกินน้ำไปพร้อม ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ
ขึ้นสี่ลงสี่
แต่ว่ากลุ่มของเฮานี่คือ ขึ้นมาถึงจุดนี้ก็คือชั่วโมงที่สี่นะคะ ชั่วโมงที่สี่ เพราะว่าจากจุดไหว้ถ้ำนาคาแล้วเรายังจะไป อ่า ไหว้เจดีย์เกจิอาจารย์ที่อยู่บนยอดเขาภูลังกา แล้วก็ไปชมธรรมชาติพระลานหินเกล็ดพญานาคอีกนะคะ ตรงนี้แหละค่ะพี่น้องคือจุดไฮไลท์ ที่เราจะไปกระซิบขอพรนะคะ ทีละคน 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 กลุ่มทัวร์ของเรามีทั้งเบิด สิบสาม คน ก็ใช้เวลาคนละประมาณ สามสิบ วินาที วิธีขอพร ไก่บอกว่าให้บอกชื่อนามสกุลจริง ที่อยู่ แล้วก็ขอพรเพียงหนึ่งข้อเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็จะได้แต่โชคล่ะพี่น้อง อืม อยากเบิกเงินลอตเตอรี่ หกล้าน สิบสองล้าน สามสิบล้านก็ว่าไป หรือจะเอาหนึ่งข้อ ให้สุขภาพดี หายป่วยจากโรคภัยที่เป็นอยู่ก็ได้นะคะ อันนี้เจดาค่ะ น้องสาวภูมาถ้ำนาคาครั้งที่สอง อืม กระซิบก่อนเพื่อนเลยในคณะของเรา อันนี้หลานไบโอค่ะ อันนี้น้องนิตยา อันนี้ไปนะฮะ นาจอย
บ่แม่นน่ะ ระเบิด
นาเบิร์ด เอา <laughs> นาเบิร์ด เออ จำเสือกันฝนได้แล้ว อันนี้น้องนะโม อืม การกระซิบขอพร อยากจะบอกพี่น้องว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก อันนี้น้องหนึ่งค่ะ น้องหนึ่ง บ่มีไผได้ยินเสียงเฮาเด้พี่น้อง ให้พูดดังๆเลย อันนี้
จอย
อันนี้น้าจอย นี่น้าจอย อ้าว ถึงที่สาวในเมืองสว่างแล้วค่ะ พูดดังๆ แต่มหัศจรรย์มากค่ะ ได้ยินแต่เราคนเดียวเท่านั้น คนอื่นไม่ได้ยิน เอาหัวซุบเข้าไปนี่คล้ายๆกับหมวกกันน็อกเลยพี่น้อง แต่ว่าเสียงดังกังวานเหมือนเราอยู่ในห้องโถงที่มีเครื่องเสียงที่ดีมาก อันนี้น้องคุณหมอเฟิร์น หมอเฟิร์นก็ขอคนละหนึ่งข้อ บ่มีไผบอกไผดอกว่าขอหยัง เป็นความลับ อันนี้ อ่า ครูโอ พ่อของน้องสุทธิลักษณ์นะคะ ผู้สามารถแบกพายลูกไปนำ <laughs> พอลูกอ่อน ไปไสก็ต้องเอาลูกไปนำ
หลังจากจุดนั้นแล้วก็มาจุด
สุดยอดอีหลีนะคะ
อั่น
หลังจากกระซิบขอพรหนึ่งข้อ จากพญานาคาถ้ำนาคา ตรงนี้คือไฮไลท์ที่สุดของที่สุดที่ทุกคนจะได้สัมผัส
อะไรนะ ตรงนี้เป็นอะไรครับ
นะคะ เราเฮาก็จะมา อ่า ขอพรให้สุขภาพดีตรง
ประตูอะไรนะ
เมืองบังบดนะคะ เมืองบังบดนี่เป็นเมืองวิเศษ
ประตูเมืองบางบท
คันผู้ใดเข้าไปอยู่ในหั้นนี่สิมีความสุข
ตรง ตรงนั้นเป็นเป็นอะไรครับ ตรงที่โอ้โหกระซิบ
แล้วก็ เอ่อคนข้างนอกจะมองไม่เห็นเรา แต่ว่าเราจะมองเห็นคนอื่นนะคะ มีนิทานเล่าขานยาวนานเติบหนึ่งอยู่
แล้วมีตรงไหนอีก
เล่าตอนนี้มันจะบ่จบ <laughs> จากขอพรตรงเมืองบังบดแล้วนะคะ เราก็จะมาที่จุดขอพร อ่า อันนี้เมือง การขอพรเมืองบังบดนะคะ ก็จะเข้าไปขอแต่ละคนแต่ละคนคือกัน จุดนี้ก็จะรอคอยแต่ว่าแต่ละคนขอพรก็จะ อ่า เสร็จเร็วอยู่นะคะ สาวนะก็เมื่อยแอแลแล้ว มานั่งท่าแล้ว จุดนี้คือจุดหัวใจพญานาคานะคะ เราก็จะมากราบไหว้ขอพร ให้มีหัวใจที่แข็งแรงแข็งแกร่ง นี่หมอเฟิร์นนะคะ นี่ขอพรที่เมืองบังบด ให้สุขภาพดี สาวนั่นก็ขอพร อยากสุขภาพดี อยากแข็งแรง ขอบคุณความแข็งแรงที่ทำให้มาถึงถ้ำนาคาแห่งนี้ ในการเดินทาง
จากนั้นแล้วก็มา
จากเมืองบังบดค่ะ เราก็จะมาขอพรพระพุทธรูปปางนาคปรก ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพลัง พระพุทธเจ้า คุ้มครองไปไสมาไสก็ให้โชคดี
สาเหตุที่เราไปขอพรเพิ่นไปบ่หั้นมันคือเสียงหึ่นหึ่นหึ่น
อันนี้เดินทางกลับ
จากไหว้พระพุทธเจ้าแล้วนะคะ พระพุทธรูปแล้ว เราก็จะเดินอ้อมมา อันนี้เป็นหน้าผาของถ้ำนาคานะคะนี่
ก็ว่าเดินทางกลับก็ว่าได้
เป็นเดินทางออกมาจากถ้ำนาคานะคะ แล้วเราก็จะมาถึงจุดที่เรียกว่า อ่าดวงตาพญานาคา
ดวงตา
เราก็จะไหว้ขอพรในจุดนี้ เป็นจุดสุดท้ายที่จะออกจากถ้ำนาคาไป นี่ เหมือนบ่คะพี่น้อง เหมือนเหมือน อ่ารูปหินที่คล้ายดวงตาพญานาคา
ตรงนี้เป็นดวงตาบ่ครับ
ขอพรให้ดวงตาสว่าง
ลอง
บ่มีโรคมีภัยเกี่ยวกับตา อย่าได้เป็นต้อเนื้อต้อกระจก ให้ตาแจ้งตาใส จนอายุเป็นร้อยปี
ตอนนี้นะคะ สาวในเมืองสว่างลงไปในถ้ำนาคานะคะ ความยาวประมาณยี่สิบเมตร แต่ว่าเขาแถวเลี่ยงหนึ่งลงไปขอพรแล้วก็ขึ้นมาในจุดนี้ลานผู้พิชิตถ้ำนาคา ด้วยพลังศรัทธา
จะไปไหนต่อ
วันนี้ใกล้สิพาไปใส่ก่อน
ครับเราจะไปเจดีย์ท่านเจดีย์ครับ
ไปเจดีย์
เอาไปจุดชมวิวก่อนครับ
จุดชมวิว
ครับ
พาขาดใจนะบอก
บัวครับแยกขั้นฮอด
โอ้
ถ้าผาขาดใจเขาจะไปเจดีย์
โอ้
หลวงปู่เสาครับ
นี่ ไปต่อ
ครับเขาไปต่อที่เขาไป ไปเบิ้งก่อนครับ
ทางทางไปนี่ไปไหว้หลวงปู่วัง สี่ร้อยเมตร
ออกจาก
หลังจากเฮาออก
ลานขุดนะคะ
จากถ้ำพญานาคาแล้วนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอครับ คือผู้พิชิตถ้ำนาคา แล้วเฮาก็จะมา ชมบรรยากาศนะคะ ที่เป็นพระลานหินเกล็ดพญานาค ในบริเวณ
สูดโอโซ
บนสุด
น
ภูลังกาแห่งนี้นะคะโอ้ยจะแม่นงามพี่น้อง
เราสูดโอโซ นอยู่ท่ามกลางหมอก
ฝนหยุดก็จะม
หมอกถ้ำนาคาถ้ำนาคา
ีหมอกนะคะ หมอกฟุ้งกระจายสวยงาม ได้พลังจากธรรมชาติ นักท่องเที่ยวก็จะมา นั่งพักเศร้าเมื่อยแล้วก็ชมวิวณจุดนี้นะคะ แล้วเราก็จะเดินทางต่อไปทั้งชมวิวทั้งถ่ายภาพถ่ายคลิป แล้วก็จะมีทาง ให้เราเดินต่อไปอีกบนยอดภูลังกาแห่งนี้ ก็คือไปไหว้เจดีย์หลวงปู่เสาและเจดีย์หลวงปู่วัง
แสงมาก มันอยู่ที่กล้อง กล้องราคาแพงสามพันห้าเอง
ทำไมเจดา มาถ่ายน้ำกันเร็ว
มาเที่ยวทำนะคะนะคะ ก่อนขึ้นไปตื่นเช้าขึ้นมา นี่ กิน ยาแคปซูลดีทิพย์ บ่ให้ปวดแข้งปวดขา อืม สบาย คุณนะพวกนี้งามว่าสันหมอกนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็กินดีทิพย์หนึ่งแคปซูลนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟแก้วดี บ่ปวดแข้งปวดขาจะไปเที่ยวต่อค่ะ จะไปเที่ยวต่อนะคะ โอเค